2025 เป็นปีที่ท้าทายมากครับ IMF เนี่ยคาดการณ์ว่าในปี 2025 นะครับ GDP โลกเนี่ยเท่าเดิม ส่วน GDP ของประเทศใหญ่ๆเนี่ยก็ลดลงครับ อเมริกาลงครับ รัสเซียลงครับ จีนลงครับ อินเดียก็ลงครับ แล้วของไทยล่ะ ทางแบงก์ชาติเนี่ยคาดการณ์ว่า GDP ของประเทศไทยเนี่ยจะโตขึ้นเล็กน้อยนะครับ จาก 2.7 เป็น 2.9 ในปี 2025 เมื่อวานนี้ทุกทรัพย์สินร่วงหมดครับ จะทอง ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ 100 Bitcoin และอื่นครับ เพราะคนกังวลว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างจะดื้อนะ ไม่ค่อยลงนะครับ พอเงินเฟ้อไม่ค่อยลง ดอกเบี้ยก็ไม่ค่อยลง ซึ่งอาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวถึงขั้นถดถอยได้นะครับ แต่ในทุกอุปสรรคนั้นมีโอกาสอยู่เสมอครับ พบกับไลฟ์ 5 สินทรัพย์เด็ดที่ต้องจับตาในปี 2025 วันศุกร์ที่ 27 ธันวาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ ที่ช่องพอล ภัทรพลไลฟ์จบลบเลย แล้วเจอกันครับ